สวัสดีครับ วันนี้หนังฮิตติดสไตล์อยากให้ทุกท่านย้อนกลับไปในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วนับดูว่าเพื่อนๆดูหนัง Super Hero ไปแล้วทั้งหมดกี่เรื่อง แหม มันคงตอบยากใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงขาขึ้นของหนัง Super Hero อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ ดี ซี หรือฝั่งของ Marvel ที่ต่างทยอยปล่อยฮีโร่ในสังกัดออกมา ทั้งในรูปแบบภาคเดี่ยว ภาคแยก และภาครวมทีม อย่างของ Marvel ก็จะมี Avenger ที่เพิ่งจบออกไปในเฟสแรก ส่วนของ ดี ซี ก็จะมี Justice League ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำภาคที่สองอยู่ นักแสดงนำก็ยังอยู่กันครบ ไม่ว่าจะเป็น เบน แอฟเฟล็ก หรือแกลกาดอต และยังได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างคริสโตเฟอร์โนแลน มานั่งแท่นกำกับอีก ผมว่าน่าจะเป็นหนังที่น่าติดตามอีกเรื่องนึงเลยนะครับ แต่ว่าแฟนๆต้องอดใจรอไปก่อน เพราะแผนฉายน่าจะประมาณปีหน้าเลยนะครับ แต่หากจะให้ผมพูดถึงหนัง Super Hero ที่มีการ reboot มากที่สุด ในตลอดระยะเวลาช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สำหรับผมก็คงจะนึกถึง Spiderman ครับ เพราะว่าตลอดเวลาเกือบๆ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันมีไปแล้วทั้งหมด สาม เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกจะเป็นของโทบี้แม็กไกวร์ครับ ในปี สองพันสอง สองพันสี่ แล้วก็ สองพันเจ็ด ส่วนเวอร์ชันที่สองจะเป็นของ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์ครับ ที่เปลี่ยนจาก Spiderman เป็นชื่อเรื่อง The Amazing Spider-Man และในเวอร์ชันสุดท้ายหรือเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นของ ทอม ฮอลแลนด์ครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ถูกบีบให้มาอยู่ในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู นะครับ และผมบอกเลยว่าทีเด็ดของเวอร์ชันที่สามเนี่ย ป้าเมย์สวยมาก แซ่บมาก มันไม่เหมือนกับป้าเมย์ในสองเวอร์ชันแรกนะครับ ที่แก่ๆหง่อมๆ ป้าเมย์เวอร์ชันนี้แซ่บมาก ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปติดตามดูนะครับว่าแซ่บขนาดไหน แต่อะไรที่มันมีหลายๆอย่าง หลายรูปแบบให้เราเลือกเนี่ย แน่นอนครับ มันย่อมเกิดคำถามอยู่แล้วครับว่าอันไหนดีที่สุด หากไปไปหนัง Spiderman แล้ว แล้วถามว่าเวอร์ชันไหนดีที่สุด The Best ที่สุด มันคงตอบยากนะครับ เพราะต่างคนมันต่างมีรสนิยมในการดูหนังที่ต่างกัน ความชอบที่ต่างกัน มีความหลงใหลในตัวนักแสดงที่ต่างกันอีก อย่างถ้าคุณชอบพระเอกคนนี้ แล้วแฟนคุณชอบนางเอกคนนึง ชอบพระเอกคนนึง แน่นอนครับ มันเกิดความขัดแย้งกันแล้วครับ แต่หากเป็นคำถามจากเวอร์ชันไหนดีที่สุด เป็นเวอร์ชันไหนมีการถ่ายทอดมุมมอง Spiderman ที่แตกต่าง และมีมิติมากที่สุด และน่าจดจำมากที่สุด อันนี้ผมพอมีคำตอบในใจนะครับ
Go web! Fly!
ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Spiderman เวอร์ชันของ โทบี้ แม็กไกวร์ กำกับโดย Sam Raimi ซึ่งเริ่มปฐมบทในปี สองพันสอง ครับ โดยปกติแล้วเนี่ย หนัง Super Hero ส่วนใหญ่จะถูก based on มาจาก comic ของการ์ตูนเรื่องนั้นๆ และอาจถูกเติมแต่งจากผู้เขียนบทเข้าไปอีกไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้ Sam Raimi เลือกที่จะถ่ายทอดชีวิตของชายที่อยู่หลังหน้ากาก Spiderman ที่ชื่อว่าปีเตอร์ ปาร์เกอร์เป็นหลักนะครับ ในภาคนี้เราก็จะได้เห็น Spiderman ต้องดิ้นรนหางานทำครับ แล้วก็ใช้พลังวิเศษในการทำงานส่งพิซซ่าด้วยฮะ แล้วต้องดิ้นรนเรื่องการเรียน ต้องกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของคนรอบตัว กังวลเรื่องปากท้อง กังวลเรื่องค่าเช่าบ้าน อะไรต่างๆนานาอีกมากมายครับ ซึ่งเราได้เห็นแก่นชีวิตของ Super Hero ที่แท้จริงนะครับว่าลึกๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์เหมือนเราครับ ต้องกังวลในสิ่งที่มนุษย์ทุกคนกังวล แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เวอร์ชันนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นที่น่าจดจำก็คือคำพูดของลุงเบนครับ ที่มีคำพูดประมาณว่า ปีเตอร์ นี่คือช่วงเวลาที่คนเราจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยเป็น ไปเป็นสิ่งที่จะเป็น จงระวังการเปลี่ยนแปลงนี้ไว้ให้ดี เพราะมันจะเปลี่ยนเราไปตลอดชีวิต พลังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง Sam Raimi ได้ขยายความคำพูดเหล่านี้ ผ่านในตัวหนังทั้งสองภาคแรก อย่างภาคแรก เราก็จะเห็นปีเตอร์สับสนกับพลังวิเศษที่เขาเพิ่งมีครับ ว่าเขาควรจะใช้มันไปในทิศทางไหน เราเห็นได้ชัดเลยครับ ครั้งแรกที่เขาใช้พลังวิเศษ คือการที่เขาไปแข่งขันมวยปล้ำครับ เพื่อชิงเงินรางวัล ไปซื้อรถให้ เอ็ม เจ นั่ง แต่เหตุการณ์นี้ก็ส่งผลไปสู่การตายของลุงเบนครับ แต่อย่างน้อยในจุดนี้ก็ทำให้เขารู้ว่าพลังวิเศษที่เขามีควรใช้กับอะไร แต่ต่อมาครับ เมื่อเขาได้มีพลังวิเศษไปสักพักหนึ่งเนี่ย เขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าไอ้การมีพลังวิเศษเนี่ย แม่งเหนื่อย และแม่งต้องเสียสละทุกสิ่ง ทั้งเรื่องการเรียน เรื่องคนรัก เรื่องเพื่อน เรื่องสิ่งรอบตัวมากมาย เรื่องที่มนุษย์ทุกคนควรทำได้ แต่เขาทำไม่ได้ และเขายังต้องประคับประคองชีวิตทั้งสองด้าน ทั้งในด้านของการเป็นฮีโร่ กับด้านเป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วยังต้องใช้ชีวิตโดยตระหนักถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่อีกด้วยครับ เฮ้อ ทำไมมันอย่างนี้วะ Spiderman ของเรา Sam Raimi ได้ทำให้เราเหล่าคนดูเห็นว่า ความแตกต่างระหว่างการใช้พลังผ่านตัวร้ายทั้งสองภาคครับ อย่างภาคแรกเนี่ย เราก็จะเห็นกรีนกอบลินหรือนอร์แมนออสบอร์นเนี่ย พ่อของแฮร์รี่อ่ะ เลือกใช้พลังวิเศษในทางที่ผิดครับ โดยใช้มันด้วยความโกรธแค้น ความพยาบาทที่อยู่ในใจเขาครับ จากสิ่งที่เขาถูกกระทำ และใช้มันโดยไม่ยั้งคิด โดยสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นการที่เขาปล่อยให้ด้านมืดของจิตใจเข้าครอบงำตัวตนที่แท้จริงของเขา และมันก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตามมาครับ โดยการที่ทำให้แฮร์รี่กับปีเตอร์ผิดใจกันในเวลาต่อมาครับ ก็คงจะคล้ายๆกับด็อกเตอร์ออกเทเวียสนะครับ ที่เลือกใช้พลังวิเศษที่เขามี จากสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยในทางที่ผิด และใช้โดยไร้ซึ่งความรับผิดชอบครับ จากสิ่งที่มันถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์ หากคนเราใช้มันโดยไร้ความคิด ไร้ซึ่งสำนึกผิด มันก็ก่อไปสู่ผลลัพธ์ ที่เป็นด้านลบได้นะครับ จากการที่ตัวเขาเนี่ยสูญเสียคนรัก ทำให้อุดมคติในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยผิดเพี้ยนไป และทำให้เขาลืมว่าสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง จากข้อคิดทั้งสองภาคแรกผ่านตัวร้ายทั้งสองอย่าง Green Goblin และก็ด็อกเตอร์ Octavius เนี่ย ผมคิดว่า Sam Raimi พยายามจะบอกเราว่า เราทุกคน สามารถเลือกในสิ่งที่ต้องการที่จะเป็นได้ แต่การก้าวข้ามเพื่อไปเป็นสิ่งนั้น คือการที่ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่จะเป็น และอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งเพื่อรักษาไว้ซึ่งความรับผิดชอบ ในสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็น ผมว่า เขาได้ผสมผสานพอยต์ทั้งสองภาคนี้เข้ากันอย่าง ไม่มีที่ติครับ สอดคล้องกันมาก โดยการให้ character ของตัวละครเนี่ยเป็นตัวนำ และให้เนื้อเรื่องเป็นตัว support และทำให้สองภาคนี้มันจบได้อย่างสมบูรณ์แบบ จริงๆแล้วถ้าเกิดผมเลือกได้เนี่ย ก็อยากจะให้มันจบแค่ในสองภาคนี้นะครับ สำหรับเวอร์ชันของ Sam Raimi เพราะผมว่ามันจบลงแบบสมบูรณ์แล้วครับ แล้วคงจะหาปมต่อไปที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้แล้วล่ะครับ ถึงหาได้ก็คงจะยาก อย่างภาคแรกเนี่ย Sam Raimi เปิดเรื่องด้วยการอธิบายถึงความขัดแย้ง การเปลี่ยนแปลงในตัวละครที่มีพลังวิเศษ ว่าควรจะรับมือและใช้มันอย่างไร และภาคที่สอง เขาก็ปิดเรื่องได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ เขาได้พยายามอธิบายให้เราเห็นว่า คนเราทุกคนสามารถเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ต้องการได้ แต่ว่าเรา ต้องพร้อมที่จะยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนั้นให้ได้ และรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็นไปตลอดกาล ส่วนในภาคสามสำหรับผมแล้วก็รู้สึกผิดหวังมากนะครับ เพราะว่าภาคหนึ่งกับภาคสองมันทำไว้ดีมาก จริงๆผมก็ไม่อยากพูดถึงภาคสามนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเวอร์ชัน Sam Raimi ก็คงต้องขอพูดถึงสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ภาคสามถ้าเปรียบเหมือนเป็นอาหารก็คงจะเหมือนตำซั่วครับ ที่แม่งดูมั่วซั่วไปหมดในการปูปมต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นปมของแซนแมน สร้างเฮาคัมมาแบบ เอาลุงเบนมาอ้างเกี่ยว ซึ่งผมมองแล้วว่ามันไม่สมควรเลยครับ ควรจะให้แกจากไปอย่างมีเกียรตินะครับ ไม่ควรจะไปรื้อฟื้นการตายของแก มันดูเหมือนการตายของแกเป็นมลทินยังไงไม่รู้ครับ จริงๆผมพอเข้าใจนะครับว่าที่พยายามจะปูเรื่องมาแบบเนี้ย เพราะอยากให้พูดถึงเรื่อง การให้อภัยในช่วงท้ายของภาคสาม แต่มันดูไม่ make sense เลยครับ อยู่ๆจะมาก็มาแล้วพอจะให้จากไปก็มันง่ายเกินนะครับ ในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างแฮร์รี่กับปีเตอร์ก็ ดูไม่หวือหวาเท่าที่ควรครับ จริงๆมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ เพราะความสัมพันธ์ของเพื่อนรักเนี่ย จากเพื่อนรักกลายเป็นศัตรูเนี่ย มันค่อนข้างจะมีอะไรที่ละเอียดละอ่อนมากกว่ามากกว่านี้ได้นะครับ แต่ถ้าเปรียบเหมือนถนนก็เป็นทางตรงครับ ที่ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงจุดหมายครับ ไม่รู้ว่า main ของเขาทั้งสองคนเนี่ยมันคืออะไรระหว่าง ดีกันเพราะว่า เออแฮร์รี่เกิดความจำเสื่อม หรือว่าดีกันเพราะว่า ลึกๆแล้วก็ยังรักกันอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีเลยครับ มันจบลงตรงที่ว่า ไอ้คนใช้มันมาบอกว่า แฮร์รี่ พ่อมึงตาย เพราะว่าเครื่องร่อนของพ่อมึงเอง แค่เนี้ย แล้วที่ผ่านมาห้าปีมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ไม่มาบอกวะ แล้วปูเรื่องซะยืดยาวเลย ส่วนวีนอมนี่หนักกว่าเพื่อนเลยครับ คือแม่งไม่มีที่มาที่ไปว่าแม่งตก อยู่ๆแม่งก็ตกลงมา แล้วมาจากอะไรกูก็ไม่รู้ ถ้าใครเคยดูวีนอมที่ทอมฮาร์ดี้เล่นก็จะรู้ว่ามันมาจากอะไร แต่ในเรื่องของ Spiderman ภาคสามนี่คือไม่พูดถึงเหี้ยอะไรเลยครับ คือ ตกลงมาจากฟ้าตู้มเกิดมาแล้วก็ดับไปอย่างที่เห็นครับ คือผมหา main หลักของภาคนี้ไม่ได้เลยครับ ว่ามันจะพูดถึงเรื่องอะไร อะไรคือประเด็นหลักประเด็นรอง อะไรคือ main หลักของเรื่อง อะไรคือตัว support คือมันมั่วไปหมดแล้วครับ สำหรับผม Spiderman ของ Sam Raimi มันได้จบตั้งแต่สองภาคแรกแล้วครับ ผมว่าที่พยายามจะดื้อรั้นทำออกมาในภาคสามเพราะว่า ทางผู้สร้างยังคงจะมองว่ายังขายได้ในตลาดหนัง Super Hero ซะมากกว่า และการที่ใส่ตัวร้ายไปถึงสามตัวกับพล็อตเรื่องเยอะๆอย่างเงี้ย ก็คงจะเป็นการเรียกแขกเท่านั้นเองครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคไหนก็ลองไปหาดูนะครับ แต่ใครที่เคยดูครบทุกภาคแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ